สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงงานโรดโชว์ของวง BNK48 ที่ ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ซิงเกิล Heavy Rotation เนี่ยก็ ก็มีอีกเรื่อยๆเช่นกันนะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ ไปดูมาเมื่อวานนี้นะครับสำหรับงานโรดโชว์ของวงที่จัดที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบไปดูงานโรดโชว์พวกนี้บ้างมากๆเลยนะครับเพราะว่า ข้อหนึ่งคือมัน มันฟรีนะครับเรา เราก็จะได้สัมผัสน้องอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะว่าถ้าให้ไปสุ่ม theater เรื่องนี้โอกาสสุ่มได้มันยากนะครับก็อาศัยตามงานโรดโชว์งานอีเวนต์ต่างๆพวกนี้แหละที่น้องไปออกผมก็จะไป ดูอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ช่วงหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูเท่าไหร่นะครับงานสุดท้ายที่ไปดูก็คืองาน งาน ของสมัยน้องออกอัลบั้มจาบาจาเลยแล้วก็ไปออกงานที่ เอ่อ เอ็มควอเทียนะครับก็ไปมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสได้ไปอีกเลยไม่ว่าจะเป็นงานโรดโชว์งานอีเวนต์งานเปิดตัวซิงเกิลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ เพิ่งจะมีโอกาสอีกครั้งก็เมื่อวานนี้แหละที่ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับพอดีบ้านผมอยู่แถวนี้ด้วยก็เลย ก็เลยได้ไปดูนะครับเนี่ยคือน้องอุตส่าห์มาถึงใกล้บ้านขนาดนี้แล้วไม่ไปดูก็ ก็ ก็คงไม่ใช่แล้วนะครับยังไงก็ต้องไปดูนะครับอ่า คราวนี้ก็มาว่ากันนะครับก็งานโรดโชว์เนี่ยก็จะมี ขายของใช่ไหมครับ ก่อนที่น้องจะเริ่มงานเนี่ยก็จะมีขายของก็จะมี เอ่อของที่ระลึกของวงแหละพวกเสื้อพวกโปสเตอร์อะไรที่เหลือๆเขาก็เอามาขายนะครับก็ ผมก็ซื้อเสื้อ Heavy Rotation มาด้วยนะครับ สีชมพูสวยเลยนะครับเนี่ยที่ใส่อยู่นะครับจริงๆมีอีกสีด้วยแต่ว่าไซส์ที่ผมอยากได้มันหมดไปแล้วเดี๋ยวรอ สั่งใน Shopee อีกทีไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับแล้วก็ซื้อ โปสเตอร์น้องผักขมมานะครับ พอดีไม่ได้เอามาโชว์แล้วก็ ใน ใน นั้นก็จะมีคาเฟ่มาเปิดขายด้วยนะครับก็ไป สุ่มที่รองแก้วมาก็ได้ของน้องคณิงด้วยนะครับไปดูในเพจกันได้ผมลงไว้แล้วนะครับก็หลังจากนั้นก็ได้เวลาประจำการเพื่อรอ รอน้องมานะครับพอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มาตรการของฝั่งรัฐเขาจะมี มาตรการ social distancing ใช่ไหมครับ ก็จะอนุญาตให้คนที่มาเข้าคิวหนึ่งร้อยคนแรกเนี่ยได้เข้าไปนั่งอยู่ข้างในพื้นที่ซึ่งแน่นอนว่าผมมาไม่ทันนะครับเห็นเขาว่า บางคนนี่มาจองคิวตั้งแต่ตีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถึงจะได้เข้าไปขนาดมาตีหนึ่งยังได้ที่หกสิบกว่าเลย แล้วผมแบบตื่นเช้ามาเจ็ดโมงก็ สอบถามคนในนั้นก็บอกว่าเออคนเข้าคิวเต็มหมดแล้วโอเคไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปหาเกาะเกาะข้างนอกดูนะครับแต่ด้วยความที่ผม ผมตัวเล็กไงไปอยู่ข้างล่างถ้าไม่เอาเก้าอี้ไปมันก็ มันก็ไม่เห็นนะครับผมก็เลยเออลองขึ้นไปดูอีกชั้นดีกว่าพอดีเห็นเขามีเก้าอี้ตั้งตั้งไว้ให้นั่งดูแล้วมันว่างพอดี ก็เลยไปดูตรงนั้นแหละนะครับไกลหน่อยแต่ แต่ก็โอเคนะครับดีกว่า ไม่ได้ดูอย่างน้อยก็ได้เห็นน้องออกออกมาจากนั่นบ้างเห็นดูในภาพประกอบที่ผมลงอะได้เห็นน้องออกมาได้มาตรงช่องตรงนั้นก็โอเคละดีใจแล้ว นะครับแล้วก็การรอคอยก็สิ้นสุดลงนะครับเมื่อน้องเดินเดินเรียงแถวมาจาก จากอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เดินมาที่เวทีเนี่ยโอ้โหณเวลานั้นนี่ คน เฮกรี๊ดกันลั่นสนั่นห้างเลยนะครับเพราะว่า เอาว่าตรงๆแหละว่าโอตาอย่างพวกเราเนี่ยคิดถึงน้องน้องกันมานานแล้วนะครับเพราะว่าน้องก็ไม่ได้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยน้องก็ไม่ได้ออกมา ออกมา ทำกิจกรรมอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับกิจกรรมที่มีส่วนใหญ่ก็ต้องแบบสุ่มผู้โชคดีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คิดถึงน้องกันมากๆนะครับเพราะแล้วก็ ผมเชื่อแหละว่าน้องก็คิดถึงพวกเรามากเช่นกันนะครับน้องก็ขึ้นไปแสดงบนเวทีแบบจัดเต็ม สุดๆเลยนะครับหกเพลง สนุกสนานกันมากนะครับแล้วก็ member ที่มาในคราวนี้ก็ถือว่า เป็น member ที่ค่อนข้างเก่งๆทั้งนั้นนะครับจริงๆน้องเก่งทุกคนแหละนะครับก็นี่ก็คัดมาหกคนก็จะมี น้องไข่มุกนะครับคุณไข่ก็ สุดยอดนะครับเป็นเด็กที่ น่ารักขยันเก่งใจสู้อยู่แล้วนะครับส่วน ต่อมาก็น้องมิวสิกมิวสิกกี้นี่ก็คือไอดอล ไอดอลที่แท้ true ที่แท้จริงจริงๆนะครับน้องเกิดมาเพื่อเป็นไอดอลจริงๆเวลาร้อง ร้องเต้นนี่แบบ สุดยอดมากๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้อง น้ำใสน้องน้ำใสนี่ก็ผมไม่เคยเจอน้องน้ำใสมาก่อนนะงานจับมือมีมาหลายครั้งผมยังไม่เคยเข้าไปจับมือน้องเลยแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้เห็นน้อง นะครับก็สัมผัสได้เลยว่าน้องเออเป็นเด็กที่ ที่เฮฮาอัธยาศัยดีมากนะครับแล้วก็เรียนเก่งมากๆด้วย นะครับคนต่อมาก็เป็นน้องโมบายน้องโมบายนี่ก็เป็นเด็กที่ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเป็น center ของเพลงคุกกี้เสี่ยงทายเพลงที่ดังที่สุดใน สี่สิบแปด กรุ๊ป โมโมบายก็ได้รับคัดเลือกเป็นและน้องก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าน้องเหมาะสมกับ ตำแหน่ง center เพลงนี้จริงๆนะครับน้องอยู่บนเวทีนี่น้องเฉิดฉายมากเป็นเด็กที่พลังล้นเหลือจริงๆนะครับแล้วก็น้ำเสียงดีมากๆนะครับคนต่อมาก็คือน้องจีจี้คนนี้นี่ผมผมค่อนข้างเอ็นดูเป็นพิเศษเลยเพราะว่า ผมสัมผัสได้เลยว่า น้องถึงน้องจะขี้เล่นเฮฮาปาจิงโกะลันลาเถิดเทิงแค่ไหนเนี่ยแต่ แต่น้องก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างให้เกียรติผู้คนมากๆนะครับ ถือว่าเป็น เป็นเด็กดีอ่ะคนหนึ่งเลย แล้วก็วันนี้นี่น้องโตขึ้นมากสวยขึ้นมากเลยนะครับ แบบชื่นชมน้องจีจี้มากๆนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายก็คือน้องแบมบูเนี่ยก็เป็น เป็นเด็กรักเรียนอีกหนึ่งคนนะครับ เรียนได้ สี่จุดศูนย์ ตลอดนี่สุดยอดมากๆนะครับ และน้องก็เป็น member สายฮาอีกคนหนึ่งที่ตั้งใจเข้าวงมาเพื่อสร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสุขให้แก่ผู้คนอย่างแท้จริงนะครับ ก็ทั้ง หก คนก็ร้องเพลงกันไป หก เพลงนะครับ ก็จะมี Heavy Rotation Hashire Penguin เอ่อ Kimiwa Melody เอ่อ อะไรเอ่ย อ่าอีกสามเพลงก็จะมีคุกกี้เสียงทายโดดีดง แล้วก็อีกเพลงผม ผมไม่แน่ใจว่าเพลงอะไรจำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณเนี้ยหกเพลงนะครับ ก็ สนุกสนานกันมากๆนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่น้องได้กลับมาแสดง ให้พวกเราได้ชมกันอีกครั้ง แล้วเราก็ ดีใจมากๆเช่นกันที่เออมีโอกาสได้ส่งกำลังใจให้น้องอีกครั้งนะครับ ช่วงที่น้องแสดงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็รีบวิ่งไปดัก รอเข้าแถวโบกมือให้น้องด้วยนะครับ ก็น้องๆก็โบกมือกลับ ก็มองตามองตากันก็เออสัมผัสได้แหละว่า เราส่งใจให้กัน ตลอดนะครับระหว่างโอตะกับเรา member นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะน้องไปที่ไหนก็ถ้ามีโอกาสไปดูไปให้แรงใจน้องกันได้นะครับ น้องรอกำลังใจจากพวกคุณอยู่ทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ